ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราทุกคนทุกวันเวลานะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเราไม่ว่า เราจะเป็นคนอย่างไรก็ตาม บางครั้งเราก็ ทำความผิดบาป บางครั้งเราก็ทำความเสียใจให้พี่น้องของเรา แต่ว่าเมื่อเรา หันกลับมาดูแล้วพระคุณของพระเจ้ามากมายที่ทำให้เราได้เจอพี่น้องทุกๆคน และเราก็มีสันติสุขในพระองค์ และพระเจ้าก็นำเราให้ได้มีโอกาสสรรเสริญพระเจ้านะครับ ก็คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยจะมีคุณค่าเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตของเราแม้เราจะได้ทุกสิ่งในโลกก็ตาม แต่ว่าถ้าชีวิตของเราไม่มีพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็เหมือนกับ ว่างเปล่านะครับ ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรา มีทุกอย่างแล้วแต่บางครั้งถ้าเราไม่มีพระเจ้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงก็เคยคิดอย่างนั้นนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องว่า ให้เราที่จะรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรานะครับ ก็ได้ฟังคำเทศนาของอาจารย์อนุภาพเขาก็บอกว่า ตอนที่โมเสสไป รบ นะครับ ก็ โมเสสก็อธิษฐาน แล้วก็ยกมือขึ้นนะครับสรรเสริญพระเจ้าก็มีคำหนึ่งที่สะดุดใจก็ว่ามือของเราอยู่ที่ไหน บางคนอาจจะยกสรรเสริญพระเจ้าแบบนี้ บางคนจะสรรเสริญพระเจ้าแบบนี้ บางคนเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยสิ้นสุดหัวใจแบบนี้ ผมคิดว่าพระเจ้าเห็นและพระเจ้าก็ เข้าใจนะครับ แม้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอาจจะทำให้เราไม่สามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ในเวลานั้น แต่ถ้าเรา ตัดสินใจว่าขอพระเจ้าช่วยแล้วเรายกมือขึ้น ด้วยสุดจิตสุดใจของเรา เชื่อว่าพระเจ้าจะ
เก้าอี้ประจำ
ทำงานในจิตใจแล้วก็ เปิดหนทางพระเจ้าฟังเรานะครับ หลายครั้ง ผมก็สัมผัสนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราหมกมุ่นกับการทำงาน เอ๊ะทำไมรายได้ไม่เข้าทำไมรายได้ไม่เข้า เจ้าจดจ่ออยู่นั่นมันก็ไม่เข้านะครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องใช่ถูกต้องอันนี้จริง
แต่พอเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ได้คิดอะไรมันเข้ามาเองครับ
มันเข้ามาเองถูกต้องนี่เรื่องจริงเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า สำคัญนะครับจิตใจของเราเราต้องจดจ่อที่พระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์เวลานั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าจดจ่ออยู่ที่เจ้าแล้ว
พระเจ้าจะเทลงมาเอง
ยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าจะเทพระพรลงมา
แม่มาแล้วยินดีต้อนรับแม่